ภาพรวม ต่อยังไง ติดตั้งแอป ติดตั้งสวิตช์ไฟอัจฉริยะ เปิดบลูทูธ เปิดแอป BroadLink Magic Home เลือก เพิ่มอุปกรณ์แล้วเลือกสวิตช์ กดปุ่มคู่ค้าง ห้า วินาที จนไฟสีน้ำเงินกระพริบ ติ๊กรับทราบเลือกเพิ่มอุปกรณ์ แล้วรอโหลดเสร็จ เลือกห้องและตั้งชื่อ เริ่มใช้งานได้เลย ลองสลับทั้งหมด ซิงค์ควบคุมเลือกแผงแล้วกดปุ่มซิงค์ ตั้งปุ่มซิงค์ เชื่อมกับ Alexa ถ้าจะใช้ Alexa หรือ Google Home ต้องเพิ่ม Hub ที ดับเบิลยู ซี ซี เริ่มเชื่อมต่อได้เลย ตั้งเวลา เลือกตัวจับเวลาแล้วตั้งเวลา ตั้งการทำซ้ำเพื่อเสร็จสิ้นการตั้งเวลา